ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะ มาแนะนำการใช้งาน ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับของกล้อง Total Station ยี่ห้อ SOKKIA นะครับ ตัวรีโมทนี้นะครับก็จะใช้สำหรับควบคุมนะครับหรือว่าสั่งงานตัวกล้อง Total นะครับ จากแบบไร้สายนะครับจากระยะไกลนะครับ ซึ่งหน้าตาของตัวรีโมทคอนโทรลนะก็จะคล้ายๆกับรีโมททั่วๆไปนะครับ สัญญาณที่ออกมานะครับเป็นแสงอินฟราเรดนะครับ แสงอินฟราเรดความถี่ก็น่าจะประมาณ 39 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คล้ายๆกับรีโมททั่วไปนะครับ จุด ข้อดีของรีโมทตัวนี้นะครับที่ต้องนำมาใช้ก็คือว่า ตัวกล้องนะครับ อย่างตัวที่ผมใช้เนี่ย นะก็คือเป็นกล้อง SOKKIA Z330R นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบแป้นเล็กนะครับก็คือมีปุ่มอยู่ ประมาณสัก10กว่าปุ่มนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยสะดวกต่อการใช้งานนะครับ เราก็จะ มาใช้เป็น รีโมทนะครับในการควบคุมแทนนะครับเพื่อให้ สามารถป้อนข้อมูลได้สะดวกมากขึ้นนะครับ สำหรับกล้องที่ สามารถใช้งานร่วมกับรีโมทตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องบางรุ่นนะครับ ก็จะหลักๆก็จะมีซีรีส์10นะครับก็คืออย่างเช่น510นะครับ ยกเว้นเซต610นะจะยังไม่ support รีโมทนะครับเนื่องจากเป็นรุ่น ต่ำสุดนะครับ แล้วก็จะมาซีรีส์30นะครับอย่างเช่น เซต530เซต330 210พวกเนี้ยนะครับ รวมถึง ซีรีส์ที่เป็น RK ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูตัวกล้องก่อนแล้วกันนะครับข้อสังเกตว่ากล้องตัวไหนที่มันสามารถใช้งานกับ รีโมทได้นะครับ ก็ ให้ดูตรงนี้นะครับ ปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ คือด้านข้างนะครับของตัวกล้องเนี่ยนะครับก็จะมีรูตัวนี้นะครับเป็นรูตัวรับ ของ แสงอินฟราเรดนะครับซึ่งจะมีอยู่2ข้างนะครับก็คือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้ามีตัวนี้ก็แสดงว่าก็คือ สามารถรองรับสัญญาณอินฟราเรดนะครับได้นะครับ ทีนี้การใช้งานเบื้องต้นนะก็คืออันดับแรกเลยนะครับ หลายคนอาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือการเปิดฝาแบตเตอรี่นะคือฝาใส่ถ่านนะครับ คือ ปกตินะครับจะค่อยทำที่เปิดไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดนะครับก็จะ เทคนิคนะอันนี้คือคู่มือเขาแนะนำนะครับ ให้เราใช้ เหรียญหรืออะไรแบนๆก็ได้นะครับ เป็นแบนโค้งๆนะครับ ในการ บิดนะครับอย่างตัวนี้นะครับใช้เหรียญ5นะครับ ซึ่งก็มีขนาดที่พอดีนะครับ บิดนะไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ แล้วก็แกะออกนะ ตอนใส่ก็ บิดเข้าตรงๆนะแต่ทีนี้ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ให้เราใช้มือแกะเอานะเพราะมันจะค่อนข้างยากมากนะครับ เท่าที่ผมใช้เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดความเสียหายหรือแตกหักนะมีสูงนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ คือแต่ว่า จากที่แกะมาก็ยังไม่เคยมีปัญหา แต่ว่าโอกาสเสี่ยงสูงนะครับ เพราะเราต้องใช้แรงในการงัดนะครับ ไม่ว่าจะงัดด้านท้ายหรืองัดด้านข้างก็ตามนะครับ แนะนำให้ใช้เหรียญนะครับ หรือ อะไรก็ตามที่เป็นแบนๆโค้งนะครับ งัดเบาๆนะ อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ขนาดของแบตเตอรี่ก็เป็นขนาดไซส์ 3A นะครับ ทั่วๆไปนะครับ 1.5 โวลต์ แล้วก็ใส่เข้าไป ปิดฝานะครับ โอเคนะทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคนะทีนี้ ในปุ่มนะครับ ปุ่มคำสั่งนะครับที่มีมาให้นะก็จะคล้ายๆกับรุ่นที่เป็นแป้นใหญ่เป็นรุ่นซีรีส์ K นะครับมี RK นะครับเช่น RK นะก็คือมี F1 ถึง F4 นะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็หลักๆเลยนะครับที่เราจะต้องใช้รีโมทก็คือการ ป้อนค่าตัวอักษรนะครับก็คือ A ถึง Z นะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับตัวเลขแต่ว่าตัวนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวเลขจะเป็นสีส้มนะครับส้มเหลืองๆนะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ ระหว่างสี ดูตัวนี้นะครับ A มันจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วน N เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ คือเราสามารถเปลี่ยนระหว่างสีขาวกับสีเหลืองเนี่ยโดยการกดปุ่ม AN นะครับ A ก็คือปุ่มสลับกันนะครับ แต่ในบางคำสั่งก็คือมันเป็นตัวอักษรอย่างเดียว หรือเป็นตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องสับนะครับ มันก็จะ เราก็สามารถกดตัวเลขได้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เมนูนั้นนะครับ สามารถกรอกทั้งได้ทั้งตัวเลขและตัวอักษร อันนี้เราต้องมาสลับเอานะครับ สลับตรงปุ่มนี้ ผมยกตัวอย่างการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตทำเป็น2หน้าจอนะครับ คือเราจริงๆเราสามารถใช้ปุ่มบน คีย์บอร์ดบนรีโมทนะครับก็แทนปุ่มหน้าจอได้เลยนะครับ ยกเว้นปุ่ม on off นะครับ on off กับปุ่มเปิด เสียงสว่างนะครับ จะไม่มีใน ตัวรีโมทนะครับ เราก็ต้องมากด อันนี้เพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้น ผมขอเปิด backlight ที่หน้าจอแล้วกันนะครับ เราสามารถใช้งานเมนูนะครับ F1 ถึง F4 ได้นะครับผ่านทางรีโมทนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้สมมติผมกลับไปที่กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ ไปที่หน้าที่ 1 สามารถกดยิงระยะนะครับ F1 นะครับก็ได้ หรืออย่างนี้นะครับ หรือจะมีปุ่มเป็นปุ่ม measurement นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ในการยิงระยะนะก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมจะไปที่เมนูนะครับ ทีนี้ผมจะเข้าเมนูก็คือกด F1 นะครับ เราสามารถกดลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพื่อเลือกคำสั่งได้นะครับ ตรงแต่ว่าจะเป็นสีส้มนะครับ ก็คือเลื่อนลงก็จะเป็นตัว U นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ได้เหมือนที่อยู่บนแป้นนะครับ โอเคนะครับผมจะเข้าไปที่ฟังก์ชันหรือโปรแกรมนะครับ coordinate นะครับ ก็กดปุ่ม enter นะครับ ผมจะมาตั้งค่า station orientation นะครับ ตั้งค่าจุดตั้งกล้องนะ ก็กด enter เข้าไป โอเคนะครับ ทีนี้ในการป้อนค่าตัวเลขนะอย่างตัวค่า N0 นะครับ ก็คือตัวนี้ปกติก็จะกรอกเฉพาะตัวเลข เพราะนั้นเราไม่ต้องสลับนะครับ ไม่ต้องสลับตัวอักษรก็คือสามารถกรอกตัวเลขได้เลยนะแต่ว่า สำหรับรุ่นที่เป็นแป้นเล็กนะครับ เราต้องกดปุ่ม edit ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถกดนะมันจะไม่รองรับนะครับ อาจจะมีเสียงรับสัญญาณแต่ว่าโปรแกรมไม่ตอบสนองนะครับ เราต้องไปที่ edit ก่อนนะ edit ก็คือ F3 นะครับจากนั้น ทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นด้านล่างเป็นตัวเลขนะครับ คือปกติเราก็จะกดที่ปุ่ม F1 ถึง F4 วนนะแล้วก็กดฟังก์ชันวนนะครับ นี้เราก็สามารถกดได้เลยนะสมมติผมต้องการเอาป้อนค่า 25 นะครับ 25 จุดนะก็จะจุดก็อยู่ตรงตัว O นะครับ จุด5นะครับแล้วก็ enter ตัวนี้ผมสัก 12 แล้วกัน 2.3 นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ป้อนได้เลยนะครับ โอเคกรอกค่าอื่นๆนะครับสมมติผมได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับถัดมาก็เป็นค่า backsight นะครับ ผม จะกำหนดเป็น angle แล้วกันนะอันนี้เป็นสมมติขึ้นมานะครับ ผมก็ใช้ angle อย่างมุมปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่ มุมแนวราบนะครับ95 องศา 8 ลิปดา 16 ฟิลิปดานะครับ เราก็สามารถกรอกจากตัวนี้ได้เลยนะครับ สมมติผมต้องการอยู่ที่ 30 แล้วกัน เราก็ไปที่ edit ก่อนนะครับ edit แล้วก็ 3 นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับตัวเลข ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ 30 องศา 25 ลิปดาแล้วกันนะแล้วก็อันนี้ <coughs> พอหลังจากองศาเราก็ต้องใส่จุดนะครับ 25 ลิปดา 45 ฟิลิปดานะครับ โอเค ก็จะได้นะครับงั้นเราก็กดยืนยันนะครับ หรือโอเคผมลองกดปุ่ม enter ดูนะครับ อันนี้เขาให้กด F4 นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ค่า backsight ตอนนี้นะครับก็จะเป็นค่าที่ผมกรอกไปเมื่อกี้ลองเข้าไปใหม่ดูอีกรอบนะครับ ก็จะเป็น 30 องศา 25 ลิปดา 45 ฟิลิปดานะครับ แล้วก็กดถอยไปนะครับ กด Escape นะครับออกไป โอเคผมจะทำการยิงระยะนะครับ ก็เลื่อนมาที่ observation นะครับกดลูกศรลงนะครับ แล้วก็ enter เข้าไป อันนี้ชนิดเป้าผมใช้ยิงกระทบกับวัตถุโดยตรงนะครับ โอเคนะก็จะได้ค่าพิกัดออกมานะครับตัวนี้ ก็คือคำสั่ง coordinate ก็คือเป็นการหาค่าพิกัด ของเป้าหรือตำแหน่งที่เราเล็งไปนะครับ ฉะนั้นผมจะบันทึกนะครับ บันทึกก็คือ record นะครับอยู่ตรง F4 ก็กด F4 เลย อันนี้ก็โค้ดก็ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ ผมก็จะกดเลื่อนลง ไปที่ PT นะครับ point อันนี้ให้เรากรอก ให้เราป้อนชื่อนะครับชื่อ point นะชื่อ point เนี่ยเราสามารถป้อนได้ทั้งตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ เพราะนั้นปุ่มนี้ก็ บางครั้งเราต้องสับระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรนะครับ แต่เราก็จะไปที่ edit ก่อนนะครับ F4 ทีนี้ ในการใช้งานนะครับมันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันก็คือ 1 ตัวอักษรนะครับ อย่างตัวนี้ ตอนนี้ด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือเห็นเป็นตัวเลข 1 2 3 4นะก็หมายความว่าตอนนี้เราอยู่โหมดตัวเลขนะครับ ถ้าเราป้อนเข้าไปเนี่ย สมมติผมกดเลข4นะครับ มันก็จะเป็นโชว์อักษรของเลข4นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการเปลี่ยนเป็นตัวอักษรนะครับ ผมจะต้องมาเปลี่ยนนะครับ ว่าเราจะใช้สีขาวหรือสีเหลืองนะครับ ถ้าสีขาวคือตัวอักษรนะ สังเกตด้านล่างนะครับจน A B C D นะก็คือเป็นตัวอักษรนะครับ สมมติผมกดไปตัว A นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นอักษรตัวเล็กนะทีนี้ ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ยมันจะใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ เหมือนคีย์บอร์ดนะเหมือนแป้นคีย์บอร์ดเราต้องกด Shift นะครับ Shift ตรงนี้นะครับ S F T นะครับ ย่อมาจาก Shift นะครับ แล้วก็ กดสลับนะครับ ระหว่างตัวอักษร ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ สมมติตัวนี้ผมจะใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับ กดตัว G อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต้องใช้งานให้ชำนาญนะครับโอเคนะสมมติผมจะกลับไปที่ตัวเลขนะครับ ผมก็จะกด ตรง AN นะครับ ก็จะกลับไปที่ตัวเลขเหมือนเดิมนะผมกลับ คือเราก็กดได้เลยนะครับตั้ง0ถึง9รวมถึงจุดทศนิยมนะครับ ได้หมดนะครับ ในกรณีที่เราพิมพ์ผิดนะครับพิมพ์ผิดเราก็กด back นะครับ backspace backspace นะครับ ก็กดลบนะครับ กดลบไป โอเค สมมติตัวนี้ผมต้องการให้เป็น A 01 นะครับ A 01 ตัวนี้ผมให้เป็น A ใหญ่นะครับ A ใหญ่ผมก็กด Shift อีกรอบนึงให้เป็น A ใหญ่ แล้วก็ผมต้องการ 01 นะครับ 01 ผมก็มากดที่ AN ให้เป็นตัวเลขนะครับ 0 1 นะครับ พอได้เสร็จก็กด enter นะครับ โอเคนะลองมาดูอีกรอบนะครับ ก็โอเคไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานรีโมทนะครับ ผมก็ขอจบ คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ